สวัสดีค่ะ มา มากิน อืม ผลไม้ไทย มังคุด แซ่บหวาน อืม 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 จะกินด้วยเหรอ ไม่ได้กินกับแม่เหรอ อ่ะ กิน เม็ดใหญ่ๆเลยจ้ะ อืม อืม อย่ายุ่ง ช่ำๆไปเลย หวานหวาน ไม่มีเปรี้ยว ปุดปุดปุด ปุดปุดปุดอะไรอะลูกมา กินกับแม่อะ ไปกินข้าวไป ไปกินข้าว หวาน ชื่นใจไหมลูก ชื่นใจไหม เอาชื่นใจไหมอืม หนูอยากออกกล้องเหรอ น่ารัก หวาน อร่อยลูก ดูคอย <laughs> มาด้วยจ้ะ ห่อนเด้อ กินดีๆ แหม่ อยากเล่นกับแม่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกจะว่ามีจักเม็ด อันนี้มีหกเม็ด ง่ายๆ ช่วงนี้มันถือเด้อจ้ะทุกคน มังคุด มีประโยชน์นำเด้ เปลือก เปลือกนี่ก็มีประโยชน์ อืม ผลไม้ไทย ขึ้นเม็ด <laughs> ขึ้นเม็ดเลยแหละ เม็ดมันหน่อยเนาะ อืม ห้าโลร้อย ถ้าว่าอยู่สีมุมเมืองคือสิถือก่อนนี้อยู่ กินไหนทุกอันเดี๋ยวเดี๋ยวแม่แกะให้เดี๋ยวแม่แกะให้รอแป๊บนึง ลูกชายข่อยสิกินนะ หนูต้องกินเม็ดขาวๆ บิง่ายๆนะจ๊ะ อ่ะ อืม อืม อยากกิน หวานหวาน บางลูกก็อมเปรี้ยวจักหน่อยอยู่แต่ก็แซ่บ กินได้ทุกลูกเลยนะจ๊ะ วิธีแกะอันนี้มีหกเม็ด จะจะว่าข่อยคือท่ายถือเนาะ กินดีๆลูกอ่ะหกเม็ด นี่หกเม็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเม็ด หกเม็ด อือ หวานหวาน มันหน่อยๆนะ ชื่อข้าวหอม เอาลูกอ่ะ นกเอี้ยง ตกจากรัง พี่ว่านสิบ่ได้ให้กินพวกแมลงอีหยังเลยจ้ะ ให้กินอาหารเม็ด อาหารนกขุนทอง เอากินดีๆลูกหนูจะกินเปลือกเหรอ อืม เขาอยากกินเปลือกเดี๋ยว อืม อือเลย <laughs> ผลไม้ ตามฤดูกาล เฮ้ยเฮ้ยอย่ามาแกะของแม่ แม่ <laughs> นั่นไม่ อันนั้นนั่นไม่แม่ อืออย่างอื้ออื้ออื้อบึงมันเป็นนั่นนั่นไม่ เอาไม่ออกก่อนมันสิจีขาด กินดีๆได้แม่จะลงในเพจนะเนี่ย ยายวรรณพาแซ่บ เอากินดีๆลูก ส่วนมากบ่มีบ่มีอันเสียเลยนะจ้ะบ่มีอันกระด้านจักเม็ดเลยอ่ะ หวาน เป็นยาเย็นเด้อจ้ะ เนี่ย เวลากินทุเรียนหลายๆเนาะ มันเป็นยาหอน เรามากินตัวนี้ตัดเย็นเลย ถูกนำเด้อค่ะ ช่วงนี้ถูกถูกแหม เป็นตาละต้นชาวสวน อืม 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 บ่มีลูกใดสิแบบว่ากระด้านเด้อ มีแต่ลูกดีๆ ช่วงนี้ มันเป็นหน้าของเขาเนาะค่ะ ถูกนำ บ่แพง แซ่บนำ ผลไม้ไทย อือฮึ อืม เป็นบ่กิน อืม ขอบคุณค่ะ ที่ติดตามรับชมยายวรรณพาแซ่บคลิปนี้เราขอลาไปก่อนเนาะค่ะ